เพชรพารวยสวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ชมพู่ วันศุกร์ที่ 29 ธันวา 2566 มื้อวันพุธลาวพัฒนาออกอะ 785 สองตัวล่างก็คือ 87 เอามาตามกันต่อมื้อแลงนี่ มื้อนี้ละวันศุกร์ที่ 29 มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง วันศุกร์ ลาวพัฒนา บน บนล่างวิ่ง รูด บนล่างวิ่งรูด 5 บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 จับคู่ 52 53 54 62 63 64 ส่วนเลขสามตัว 4 6 2 4 5 2 เลขสามตัวที่มีสองคู่ บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 เน้นที่ 6 เน้นที่ 6 ส่วนตัวเน้นจับคู่ เน้น 54 ถ้าติด 6 ก็คือ ตัวเน้นก็คือ โอ้ย 62 เน้นให้สองคู่สองหาง พี่น้องมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง มักติด 5 ติด 6 ถ้ามักติด 5 ก็คือ 52 53 54 ถ้าติด 6 ก็ 62 63 64 อันนี้คือเลขสามตัว เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ วันศุกร์ที่ 29 ธันวา 2566 ลาวพัฒนาอาจารย์ชมพู่ บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 เน้นที่ 6 ส่วนจับคู่ก็มี 52 53 54 62 63 64 ตัวเด่นตัวเน้นก็คือ 54 62 ส่วนเลขสามตัว 462 452 เด้อพี่น้องเด้อ เอามักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ใกล้ปีใหม่ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน อ่ะ ขอบคุณอาจารย์ชมพู่ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา ตามนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มักติด 5 ก็คือ 52 53 54 ถ้ามักติด 6 ก็คือ 62 63 64 ล่ะพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวก็มีสองคู่สองหาง เอาพิจารณาเบิ่ง ไปวิเคราะห์เบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใด ตรงเลขในใจตัวใดก็มื้อแลงละ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้มันหมานเฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน เอา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ้านเฮาพารวย เพชรพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม